เอาบุญมาฝากค่ะทุกคนดูให้ดีงวดนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาสักการะพระพรหมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้ววันนี้เราก็ได้นำธูปหอมนะคะพร้อมกับผลไม้แล้วก็พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะมาถวายพระพรหมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะวันนี้เราจะทำการจุดธูปเล็กกันด้วยค่ะไปสักการะพระพรหมกันค่ะ
มีสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าพระพรหมองค์นี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะพระพรหมองค์นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ศาลท้าวมหาพรหมแห่งนี้นะคะจะมีผู้คนแวะเวียนเข้ามากราบสักการะไม่ขาดสายเลยค่ะ
ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะมีพวงมาลัยดอกไม้สดเนี่ยมาถวายเพียบเลยนะคะนั่นหมายความว่าน่าจะมีคนมา อาขอพรไว้นะคะแล้วก็ได้สำเร็จตามที่ขอพรไปนะคะก็เลยมีการนำพวงมาลัยดอกไม้สดมาถวายเยอะขนาดนี้นะคะ
และในวันนี้นะคะเราก็ได้นำผลไม้เนี่ยมาถวายองค์ท้าวพระพรหมด้วยนะคะเราก็จะนำผลไม้เนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะถวายให้แก่พระพรหมค่ะ และวันนี้เราได้นำธูปหอมมาถวายที่ศาลพระพรหมอีกครั้งหนึ่งนะคะและในวันนี้เราจะมีคำกล่าวถวายธูปเทียนนะคะในกรณีที่ใครอยากจะนำธูปเทียนไปถวายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะกล่าวเช่นไรนะคะมากล่าวไปพร้อมๆกันวันนี้เลยค่ะ ข้าพเจ้าตามด้วยชื่อนามสกุลได้เลยค่ะ ขอตั้งจิตอธิษฐานถวายธูปเทียนอันเป็นมงคลนี้ มอบถวายแด่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของข้าพเจ้า หากแม้นใครผู้ใด ผ่านมากราบสักการะบูชาแล้วหยิบจับธูปเทียนของข้าพเจ้ามาจุดขอพรใดๆขอพรอันประเสริฐทุกๆคำพรที่ทุกๆท่านเปล่งวาจาขอพรมา ขอให้พรนั้นๆจงถึงแก่ข้าพเจ้าในทุกๆคำขอพร ในทุกๆครั้งไป อุปสรรคติดขัดใดๆที่ข้าพเจ้ามีอยู่ในเวลานี้ขอให้บรรเทาเบาบางแก้ไขปัญหาได้ทุกประการ นับจากวันนี้นาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยหน้าที่การงานการเงินความสุข ความรักและโชคลาภ ขอให้ข้าวของเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคาที่ซึมบ่อทรายไหลมาไม่ขาดสายตลอดชีวิตสาธุสาธุสาธุ และเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะคะ เราจะทำการจุดธูปไอ้ไข่นะคะ ซึ่งเป็นธูปที่แถมมากับกล่องธูปหอมที่เรานำมาถวายนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ และในระหว่างที่รอธูปไอ้ไข่นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะทำเมื่อไปสักการะพระพรหมนะคะ นั่นก็คือการนั่งสมาธิถวายแก่พระพรหมนั่นเองค่ะเพราะว่าการทำสมาธิการหลับตาภาวนา ก็คือการหยุดกรรม หยุดการกระทำใดๆ อันจะก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือก่อให้เกิดบาปนั่นเองค่ะ หากได้สมาธิถวายพระพรหมแล้วนะคะ ก็ย่อมก่อให้เกิดความสุข เสมือนได้อยู่กับมหาเทพผู้สร้างตามลำพังค่ะ ได้มีเวลาพินิจพิจารณาถึงความเป็นไปในชีวิต การทำสมาธิอยู่เสมอนะคะ จะส่งผลให้เกิดสติปัญญา เหมือนพระองค์เนี่ยได้เปิดทางไปสู่สิ่งใหม่ๆเมื่อมีสติปัญญาและความสว่างเกิดขึ้นแล้ว การแก้ปัญหาต่างๆ ก็จะลุล่วงไปได้ค่ะ พระพรหมประทานพรให้แล้วนะคะ จากนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมหมั่นทำบุญหมั่นสร้างความดีเมื่อมีเวลาหมั่นทำบุญทำทานสร้างสมาธิบ้างนะคะ เพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวเราค่ะ และหลังจากที่เราทำสมาธิถวายแก่องค์พระพรหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทำการทำความสะอาดเล็กน้อยนะคะ เก็บพวงมาลัยนะคะ ที่เก่าๆ ดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวแล้วนะคะ ก็เก็บทำความสะอาดไปทิ้งนะคะ แล้วก็กวาดนะคะ พื้นศาลองค์ท้าวมหาพรหมนะคะ เป็นการทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อถวายแก่องค์พระพรหมนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาใครไปใครมาแวะมาสักการะนะคะ จะได้มาเจอสถานที่ที่สะอาดนะคะ แล้วก็จะได้นั่งกราบไหว้กันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เมื่อปัดกวาดศาลพระพรหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนกลับก็กราบขอพรนะคะ องค์พระพรหมอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ สามารถกราบขอพรองค์พระพรหมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ขอองค์พระพรหมประทานพรให้กับทุกคนนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญขอให้ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ได้รับบุญเสมอกันค่ะ